ปัจจุบันผู้ผลิตรถยนต์ส่วนใหญ่ไว้วางใจในคุณภาพและสมรรถนะของเด็นโซ่ และเนื่องจากเราเป็นหนึ่งในผู้ผลิตอุปกรณ์ชิ้นส่วนรถยนต์ใหญ่ที่สุดในโลก จึงเป็นโอกาสอันดีสำหรับการให้บริการรถยนต์ที่มีชิ้นส่วนเด็นโซ่อยู่ภายใน ดังนั้นเมื่อรถยนต์จำเป็นต้องมีการบำรุงรักษาหรือซ่อมแซม เราแนะนำให้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของเด็นโซ่เพื่อความเหมาะสมและการบริการที่ได้มาตรฐานสำหรับรถยนต์ของท่าน เด็นโซ่ได้เลือกสร้างเครือข่ายการขายและการบริการที่แข็งแกร่ง โดยมีผู้แทนจำหน่ายรายใหญ่และศูนย์บริการมากกว่า 10,000 รายทั่วโลก ผู้ซึ่งเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์หลังการจำหน่ายของเรา ผลิตภัณฑ์หลังการจำหน่ายของเด็นโซ่เป็นที่รู้จักดีในเรื่องคุณภาพระดับพรีเมียม เราเป็นหนึ่งในผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์เพียงไม่กี่ราย ที่นำเสนอความเหมาะสมโดยรวมที่ดีที่สุดสำหรับยานยนต์ในวงกว้าง ชิ้นส่วนของเราสามารถเข้ากันได้ดีกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ของยานยนต์ที่ทันสมัย เพื่อสมรรถนะและความแม่นยำที่ดียิ่งขึ้น เดนโซมีการผลิตชิ้นส่วนหลังการจำหน่ายที่ดีที่สุด เพื่อให้มั่นใจว่ายานยนต์จะวิ่งอยู่บนท้องถนนได้นานขึ้น และวิ่งได้เหมือนใหม่ ด้วยวิสัยทัศน์ ความคิดสร้างสรรค์และการทำงานเป็นทีม เพื่อเอาชนะต่ออุปสรรคในการพัฒนาการผลิตจำนวนมากและคุณภาพ เลือกหัวเทียนอิริเดียมของเดนโซซึ่งเป็นหนึ่งในนวัตกรรมแรกของโลก ที่ใช้วัตถุดิบทันสมัยที่สุดในการผลิต วิศวกรของเราได้รับการท้าทาย ให้เป็นผู้ริเริ่มคิดค้นหัวเทียนขั้วแกนกลาง ขนาด 0.4 มิลลิเมตร ซึ่งเล็กที่สุดในโลก และพัฒนาโลหะผสมอิริเดียมใหม่ ในขณะเดียวกันก็ต้องแก้ปัญหาอื่น ๆ ตามไปด้วย เราใช้นวัตกรรมใหม่ในกระบวนการผลิต เช่น สายการผลิตอัตโนมัติความเร็วสูง เพื่อติดตั้งอิริเดียมที่ปลายอิเล็กโทรดของหัวเทียน และพัฒนากรรมวิธีการเชื่อมแบบใหม่ด้วยเลเซอร์ 360 องศา หัวเทียนอิริเดียมทั้งหมดถูกผลิตขึ้นภายใต้การควบคุมคุณภาพเดียวกันกับชิ้นส่วนที่ผลิตให้ค่ายรถยนต์ โดยผ่านการทดสอบสมรรถนะและความปลอดภัย เพื่อให้มั่นใจในคุณภาพ หัวเทียนเดนโซ่ได้ถูกผลิตมาแล้วกว่า 6,000 ล้านชิ้น โดยได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้รถมืออาชีพและทีมนักแข่งรถชั้นนำ เช่นเดียวกับหัวเทียนอิริเดียมที่มีให้เลือกอย่างหลากหลาย และเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการในแต่ละภูมิภาค ผลิตภัณฑ์หลังการจำหน่ายทั้งหมดของเรา ถูกออกแบบมาให้เหมาะสม จึงได้สมรรถนะที่สูงกว่าผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ที่จำหน่ายในท้องตลาด เรามีความภาคภูมิใจในการสนับสนุนท่าน โดยการจัดหาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง ซึ่งรับประกันความพึงพอใจของลูกค้า และเสริมสร้างความเชื่อมั่นในบริการของท่านให้แข็งแกร่งขึ้น